สวัสดีครับนักเรียน วันนี้กลับมาเจอกับฟิสิกส์จำเป็นอีกแล้วนะ ช่วงโควิด เราจะมาต่อจากคราวที่แล้วเด้อ คราวที่แล้วนะครับ เราเรียนเรื่องสเปกตรัมของอะตอมเนาะ เวลามันหลุดไปแต่ละชั้น มันจะเรียกว่าอนุกรมอะไรอะเนาะ ทีนี้ถึงเวลาคำนวณนะฮะคำนวณ เนี่ยมันจะมีสูตรการคำนวณหาพลังงาน เวลามันเปลี่ยนระดับชั้น มีความถี่ความยาวของสเปกตรัมคลื่นไฟฟ้า เราจะใช้สูตรนี้ สูตรนี้เลยเดลต้า E เท่ากับ EF ลบ EI นะครับ และยังเท่ากับเนี่ย อันนี้คือสัญลักษณ์อะไร absolute เนาะ absolute ต้องมีค่าเป็นบวกเสมอ เท่ากับ h คูณ f ส่วนด้วย e และอีกสูตรหนึ่งก็เท่ากับ sc ส่วนด้วย e คูณ lambda นะครับ นี่คือการหาพลังงานในแต่ระดับชั้นที่มันหลุดเข้ามาเนาะ E F ก็คือพลังงานอิเล็กตรอนในระดับพลังงานสุดท้าย I ก็ตอนแรก F คือความถี่ของแม่เหล็กไฟฟ้า H ค่าคงที่เนาะ อันนี้ต้องจำนะครับ ค่าคงที่ 6.6 คูณ 10กำลังลบ34 เด้อ เป็นค่าคงที่ของพัง E คือประจุของอิเล็กตรอน 1 ตัว 1 ตัว เท่ากับ 1.6 คูณ 10กำลังลบ 19 ส่วน c คือความเร็วแสงเนาะ3คูณ 10กำลัง 8 แลมดาคือความยาวคลื่น ต้องจำเยอะหน่อยนะครับเนี่ยสามค่าต้องจำให้ได้ จำเลยแต่ถ้าโชคดีเขาอาจจะมีให้ก็ได้นะ ในโจทย์บางข้อ อ่ะทีนี้มาดูข้อ 22 สีอะไรดี สีแดงมันแกงหน่อไม้ อ่ะหากอิเล็กตรอนของอะตอมไฮโดรเจนเคลื่อนที่จากระดับพลังงานที่ 4 มาสู่ระดับพลังงานที่ 2 จะคายพลังงานออกมากี่อิเล็กตรอนโวลต์ทำยังไง ใช้สูตรไหนดี สูตรนี้แหละสูตรที่ 1 ไปเลยเพราะเรารู้ระดับพลังงาน F E F กับ E I ใช่ไหมครับ <coughs> E เท่ากับ E I ก่อนอื่น เราจะรู้ได้ไงว่า E F E I เท่าไหร่ ไม่ใช่ 4 กับ 2 นะ นี่ก็กลับมาดูสูตรนี้ นี่ E n เท่ากับ E 1ส่วนด้วย n กำลัง 2 เราก็หาไปกี่ตัว มันมี 2 ตัวก็หาทั้ง 2 ตัว หาที่ E 4ก่อนแล้วกัน E 4เท่ากับ E 1ส่วนด้วย n ยกกำลัง 2 แมนบ่แมน ก็แทนค่าสมการธรรมดา e 1มันเป็นค่าคงที่แล้วเนาะเท่ากับลบ 13.6 ส่วนด้วย n กำลัง2 n ก็คือจำนวนชั้นก็คือ 4 ยกกำลัง 2 ใช่ไหมครับ ปั๊บ 4กำลัง2เท่าไหร่เอ่ย16มาแล้วลบ 13.6 หาร 16 ได้เท่าไหร่ ปั๊บปั๊บคราวนี้คิดเร็วได้ลบ 3.4 อีกอันนึงก็เหมือนกัน อันนี้ e 2แล้วกันนะ e 2เท่ากับ e 1ส่วนด้วย n กำลัง 2เหมือนเดิม ลบ 13.6 หารด้วย 2กำลัง 2 คือ 4 ปั๊บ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 เอาใหม่เดี๋ยวครูว่านี่ครูคิดผิดว่ะโทษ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 คราวนี้คิดเร็ว เท่ากับลบ0จุด0จุดเท่าไหร่วะปั๊บปั๊บปั๊บ 0.85ลบ 0.85 โทษโทษโทษเบลอว่ารักแถบเพี้ยน <laughs> อ่ะต่อมาลบ 13.6 หาร 4 เท่ากับเท่าไหร่ครับ ปั๊บปั๊บลบ 3.4 พอได้แล้วปั๊บก็มาแทนค่าในสูตรนี้ถูกไหมก็เป็นเดลต้า E เท่ากับ EF ลบ EI แต่ที่นี้เราจะอะไรตัวใดขึ้นก่อน ดูซิอ่ะ EF ก็คือระดับชั้นสุดท้ายเนาะสุดท้ายชั้นที่ไหนชั้นที่ 4 ก็ได้เป็นเท่าไหร่ลบ 0.85 นะครับอย่าลืมเอาลบมาด้วยเด้อลบกับ EI คือชั้นเริ่มก็คือลบกับลบ 3.4 อ่ะทีนี้มันจะนิดนึงลบเจอลบกลายเป็นอะไรบวกฉะนั้นก็จะได้เป็นลบ 0.85 บวกกับ 3.4 ตอบเท่าไหร่ 2.55 หน่วยเป็นอะไรครับพลังงานเรื่องนี้หน่วยเป็นอิเล็กตรอนโวลต์ก็ E คูณอยู่กับ V ไม่ใช่คูณหรอกมันก็คูณแหละจริงๆอะตอบแล้วปั๊บนี่เห็นไหมไม่ยากเลยนะครับเรื่องนี้นะการบ้านเอาเราวงให้ทำข้อ 23 24 25 3ข้อนี้เรื่องนี้ยังไม่จบยังไม่จบทีนี้มาดูตารางข้างล่างตารางนี้ตารางตรงนี้มาเห็นไหมมันมีสูตรนึงเข้ามาเว้ยเขาบอกว่าการหาความยาวคลื่นของสเปกตรัมคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่อะตอมคายออกมาหรือดูดเข้าไปยังหาได้จากสูตรนี้อีกด้วย R ตรงนี้ไม่ใช่รัศมีนะมันเป็นค่าคงที่ของริดเบิร์กเท่ากับ 1อันนี้ค่าคงที่นี้ไม่ต้องจำนะครับเดี๋ยวครูให้ไป R เท่ากับ 1.097 คูณ 10กำลัง 7มันเป็นที่ไม่ได้ให้เพราะที่ให้ไปเพราะมันไม่ได้ค่าคงที่ที่เราใช้ตลอดใช้บ่อยๆเนาะอย่างแต่ค่าพวกนี้เราใช้บ่อยควรจะจำให้ได้นะครับส่วนค่า R เนี่ยให้ไปแล้วกัน NF คือระดับชั้นของวงโคจรอิเล็กตรอนอยู่ตอนสุดท้าย ตอนสุดท้าย อันนี้ตอนแรก ใช้สูตรนี้ ใช้สูตรนี้ ปั๊บ ถ้าเผื่อสูตรนี้ใช้หาไม่ได้ ใช้หาไม่ได้ ก็ใช้สูตรอีกสูตรหนึ่ง ทีนี้ก็มาดูนะครับ ข้อ 27 ถ้าอะตอมเปลี่ยนระดับพลังงานจากเดิมจาก E3 มายัง E1 จะปลดปล่อยโฟตอนที่มีความยาวช่วงคลื่นประมาณเท่าใดในหน่วยเมตร เท่าใดในหน่วยเมตร หาความยาวคลื่นเนาะ หาแลมด้านะครับ ถามว่าเราจะใช้สูตร สูตรนี้ได้ไหม นี่สูตรนี้ สูตรนี้ สูตรพวกนี้ได้ไหม ได้นะครับ ถ้าเขาให้ข้อมูลมาครบนะ ข้อมูลมาครบ อย่างข้อนี้เขาไม่ให้อะไรมา เขาให้อะไรมาบ้าง โอ้ ไม่ให้อะไรมาเลย ให้ E3 กับ E1 แล้วก็ถามหาช่วงความยาวคลื่น อย่างถ้าใช้สูตรเนี้ย ได้ไหม มันน่าจะได้แหละ แต่มันน่าจะวุ่นวายไหม ไม่รู้ ครูไม่รู้ ถ้าเราอยากรู้ อ่ะ ลองไปทำดูแล้วมาบอกครูด้วยนะ ครูก็ยังไม่ลองเหมือนกัน แต่ครูแนะนำใช้สูตรนี้ก่อนแล้วกัน อ่ะ มาดูครับ ก็เขียนสูตรลงไปเลย 1 ส่วนแลมด้า เอ้า สีม่วงบ่เนี่ย เท่ากับ R คูณอยู่กับ 1 ส่วน NF ยกกำลัง 2 ลบกับ 1 ส่วน NI ยกกำลัง 2 ก็แทนค่าสมการธรรมดานี่แหละ หาแลมด้าเนาะ R เป็นค่าคงที่ครับ เท่ากับเท่าไหร่ 1.097 1.097 คูณ 10 กำลังลบ 7 คูณอยู่ในวงเล็บทีนี้ 1 ส่วน NF คือเนี่ย อิเล็กตรอนที่อยู่ตอนสุดท้าย ตอนสุดท้ายไม่ใช่อยู่ชั้นสุดท้ายนะ ตอนสุดท้าย มันจาก E3 ไป E1 แสดงว่าตอนสุดท้ายเนี่ยมันไปที่ชั้นเท่าไหร่ ชั้นที่ 1 ก็ต้องเป็น 1 ยกกำลัง 2 ลบกับ 1 ส่วนตอนเริ่มก็คือ 3 ใช่ไหมครับ 3 นี่ 3 ก็เป็น 3 ยกกำลัง 2 คิดแค่ในวงเล็บก่อนแล้วกัน 1.097 คูณ 10 กำลังลบ 7 ปั๊บ อันนี้เดี๋ยวเขียนไว้ก่อนเนาะ อันนี้ 1 ยกกำลัง 2 ก็ได้ 1 3 ยกกำลัง 2 ก็ได้ 9 ทีนี้เศษส่วนไม่เท่ากัน ต้องทำยังไง หาครนส่วนด้วย 9 อันนี้เป็นเท่าไหร่ 1 คูณอะไรได้ 9 คูณ 9 ก็ใส่ 9 เข้าไป ลบ 9 คูณอะไรได้ 9 เนี่ย คูณอะไรได้ 9 ก็ได้ 1 เนาะ 9 คูณ 1 ได้ 9 ก็จะเป็น 9 ลบ 1 ส่วนด้วย 9 ฉะนั้นปั๊บ ไม่พอเว้ย ว่าครูเขียนตัวใหญ่ไปวะ ฉะนั้นจะได้1แลมด้าเท่ากับ 1.097 คูณ 10 กำลังลบ 7 คูณอยู่กับ 9 ลบ 1 เป็น 8 ส่วน 9 ปั๊บปั๊บปั๊บ อันนี้ก็เอาพวกนี้แหละ คูณ เอาเฮีย อันนี้คูณกันหารด้วย 9 นี่แหละ ฉะนั้นจะได้เป็น1แลมด้าเท่ากับ เปลี่ยนสีอีกแล้วแม่ง <coughs> ก็จะได้เป็น 0.98 คูณ 10 กำลัง 7 เนี่ย คราวนี้คิดเร็วเก่งปะล่ะ โคตรเทพ แต่เราตอบอย่างนี้ไหมครับ ไม่เนาะ เพราะมันเป็น 1 ส่วนแลมด้า เราต้องย้ายข้างขึ้นไป หารอยู่ย้ายเป็นคูณ คูณอยู่ย้ายมาเป็นหาร ฉะนั้นจะได้เป็นแลมด้าเท่ากับ 1 ส่วน 0.98 คูณ 10 กำลัง 7 ก็จะได้เนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยคูณอยู่ย้ายขึ้นไป เลขยกกำลังก็จะเปลี่ยนเนาะ เป็น 10 กำลังลบ 7 ไว้ก่อนนะ ก็เอา 1 ทีนี้ก็เอา 1 หารด้วย 0.98 ได้เท่าไหร่ ติ๊กต๊อก ติ๊กต๊อก คิดเร็ว 1.02 แลมด้าความหน่วยเป็นเมตร ตอบข้อไหนมีช้อยให้เลือก 1 2 3 4 ตอบ 1 ไหม ไม่ใช่ ตอบ 2 ไหม ไม่ใช่ ตอบ 3 เนาะ 1.02 ก็ประมาณเป็น 1 นะครับ ตอบข้อ 3 อ่ะ เสร็จไปอีกหนึ่งข้อ ก็จะมีข้อที่เหลืออีกหนึ่งข้อเนาะ <laughs> เป็นการบ้านนะจ๊ะที่รัก ข้อ 28 แสดงว่าคลิปนี้จะมีการบ้านอยู่กี่ข้อ 1 2 3 4 ข้อนะครับ อ่ะ จบไปแล้วกับเรื่องหาระดับพลังงานเนาะ หายไปนานเลย โทษทีช่วงนี้ไม่ว่างนะครับ เพิ่งได้ว่างอัดคลิปนี่แหละ พอว่างก็ขี้เกียจ <laughs> ไม่น่าบอกความจริงเลยนะ อ่ะ เหมือนเดิมครับ ถ้าใครมีอะไรสงสัยมาถามส่วนตัวได้นะ คราวที่แล้วมีคนมาถามด้วย ศิลป์มาถาม น่ารักมาก มาขอดูวิธีทำนะ ว่าทำยังไง มาขอดูได้นะครับ ไม่ใช่ว่าขอดูแล้วก็เอาไปลอกใส่การบ้านเฉลยเด้อ ไม่เอา ลองทำดูก่อน ไม่ได้ยังไงค่อยมาถามนะครับ ยินดีให้คำปรึกษาเสมอ ทักมาได้ตลอด เดี๋ยวเห็นอ่านเองนะ ยกเว้นเรื่องตังค์ <laughs> พูดเล่น อ่ะ ขอบคุณดีๆ ชีตการเรียนการสอนดีๆ จากเพกนายนะครับ ถ้าใครอยากได้ไฟล์มาขอครูได้นะ มีเพื่อนเรามาขอแล้ว ได้ ครูมีทุกเรื่องเลยครับ ถ้าอยากได้เรื่องไหนบอกเลย เผื่อเราจะไปอ่านสอบกันนะ สำหรับคลิปนี้ก็เจอกันแค่นี้เด้อ บ๊ายบาย จุ๊บๆ